ร้านคั่วกลิ้งที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ มีจุดเริ่มต้นมาจากแม่สีสาวใต้อารมณ์ดีที่มีลูกสาวทำงานอยู่ในกองถ่ายละคร
วันหนึ่งนะครับเขาได้ทำอาหารไปให้ลูกสาวทานที่กองถ่ายพี่ต้อยเศรษฐามาชิมแล้วบอกว่าเป็นอาหารใต้ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาแล้วบอกแม่ว่าแม่เปิดร้านเถอะ
ด้วยรสชาติฝีมือที่จัดจ้านกับความเป็นอาหารใต้แท้ๆสไตล์ภูเก็ตเนี่ยทำให้ร้านโด่งดังขึ้นมามากๆ แล้วก็ได้รับรีวิวอย่างล้นหลามในโลกออนไลน์เลยค่ะ
สูตรเด็ดความอร่อยอยู่ที่พริกแกงค่ะ ซึ่งแม่สีเนี่ยใช้พริกถึง สาม ชนิด ซึ่งคัดเกรดพิเศษที่มีความหอมและเผ็ดมากกว่าปกติ ซึ่งทั้งหมดนี้แม่สีใช้พริกจากจังหวัดภูเก็ตเท่านั้น
นอกจากพริกแกงแล้วเนี่ยกะปิของแม่สีเนี่ยก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับทุกคน เพราะว่าเขาใช้กะปิที่ส่งตรงมาจากระยองคัดเกรด เอ ทำจากเคยแท้ๆรสชาติเข้มข้นไม่เค็มโดดหอมละมุนลิ้นมากๆ
ปิดท้ายโรยด้วยสตอข้าวเม็ดโตๆที่มีความกรอบความมันที่ส่งตรงจากฟาร์มสตอในจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ
และนี่คือคั่วกลิ้งหมูสับที่มีความหอมสมุนไพรเน้นๆเนื้อหมูนุ่มๆชุ่มฉ่ำรสชาติเผ็ดร้อนเข้มข้นถึงเครื่อง
ร้านครัวแม่ศรีอาหารใต้สไตล์ภูเก็ตกรุงเทพมหานครการันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.